สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ ก็วันนี้ก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากเหมือนเดิมนะครับ กับฟุตบอลสกอร์สูงแรกย้ำหลังนะครับ วันนี้ก็มีมาสองคู่นะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกกันครับ เป็นฝรั่งเศส ยู ยี่สิบ พบกับเม็กซิโก ยู ยี่สิบ นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คู่นี้ฝรั่งเศสเปิดต่อมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สูงที่ สอง ลูกครึ่งควบสามครับ ราคาพูเจ้าบ้านจ่ายที่ หนึ่งจุดห้าหก ราคาพูเสมอจ่ายที่ สามจุดเก้าศูนย์ คู่นี้ เรทเสมอแล้วก็เรทต่อ ตรงนะครับ สำหรับฟุตบอลที่ ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ตอนนี้ฝรั่งเศส ต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า น้ำที่ แปดสิบ นะครับ คาดว่าน่าจะขยับไปเป็นหนึ่งลูกนะครับ ก่อนเตะ สถิติคู่นี้นะครับ ห้า นัดหลังสุดนะครับ ไม่ได้ ไม่ใช่ head to head นะครับ ห้า นัดหลังสุดนะครับ ทั้งสองทีมนะครับ ออกสูงแรกทั้งห้านะครับ ทั้งห้านัดเลย ก็มีประตูในครึ่งเวลาแรกนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ อยู่ในเกณฑ์นะครับ คิดว่าน่าจะมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับ ก็ต้องรอลงทุน ในเรทราคาหนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมานะครับ อีกคู่นะครับ เวลาตีหนึ่งนะครับ เป็นโรมาเนียนะครับ ยู สิบเก้า พบกับ มอนเตเนโก ยู สิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับ เป็นฟุตบอลทีมชาติเหมือนกันนะครับ คู่นี้ก็โรมาเนียเปิดต่อมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สูงที่ สองจุดห้า ราคาผู้ทีมต่อจ่ายที่ หนึ่งจุดห้าแปด ราคาผู้เสมอจ่ายที่ สามจุด เจ็ดสาม คู่นี้ราคาพูก็อยู่ในเรทในเกณฑ์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับ ราคาสวย สถิตินะครับ ห้านัดหลังสุด ก็ส่วนมากจะออกที่ครึ่งเวลาแรกนะครับ ส่วนมากจะไม่ได้ย้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับ ที่ราคาสวยแล้วก็สถิติดีนะครับ วันนี้ผมก็มองไว้สองคู่นะครับ ในเรท ฟุตบอลสูงแรกนะครับ สูงไม่เกินสามลูกนะครับ ฟุตบอลที่สูงไม่เกินสามลูกมันจะลงทุนง่ายนะครับ เพราะว่า ครึ่งแรกมันจะเปิดมาที่หนึ่งลูกหรือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ รอสักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีราคาก็จะลงไวนะครับ ถ้าฟุตบอลที่เปิดแพงนะครับ สามลูก หรือ สามจุดสองห้า ขึ้นไป มันต้องใช้เวลานานนะครับ กว่าราคาจะลงมา วันนี้ก็ฝากไว้สองคู่นะครับสำหรับแนวทางฟุตบอลสูงแรก ย้ำหลังนะครับ ท่านใดสนใจอยากได้แนวทาง หรืออยากได้ ราคาพูตารางราคาพู ก็ทักมานะครับ ก็มีให้เสมอนะครับ หรืออยากเข้ากลุ่ม ก็แอดไลน์มาที่ หนึ่งหกแปด ที เค เค นะครับ หรือหน้าปกคลิปเลยนะครับ กลุ่มเราเข้าฟรีนะครับ ไม่ได้บังคับเปิดยุทธสามร้อย ห้าร้อย ฝากเครดิต ถึงดึงเข้ากลุ่มไม่มีนะครับ กลุ่มเราเล่นจริง แทงจริงนะครับ ไม่มีบินปลอมใดๆทั้งสิ้นนะครับ กลุ่มเราไม่ได้จ้างสมาชิกเข้ากลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรา สมัครด้วยใจนะครับ เราหาคนที่ชอบสายสกอร์เหมือนเรานะครับ เพราะว่าสายสกอร์ลงทุนง่ายนะครับ ไม่เสี่ยงเหมือนบอลเต็งบอลตัวนะครับ สายสกอร์ยิงฝั่งไหนก็ได้ตังค์นะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้สองคู่นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ